Mazda CX-5 เครื่องยนต์ 2,000 เบนซินเกียร์ออโต้ ปี 2018 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถ SUV สภาพสวยขับดีมากๆเลยค่ะ ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction กล้องส่องถอย เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ฟรีดาวน์ส่ง 8,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 16,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ หรูหราดูดีเท่ smart สุดๆเลยค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ เบาะหลังพับได้ขนของได้เยอะสุดๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมดเลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ กว้างและก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ได้เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี เบนซินค่ะ มีเอกสารยืนยันตรวจสอบคุณภาพ Inspection รถคันนี้ประวัติเกรด A ค่ะ ให้คุณลูกค้าติดรถไปเลยนะคะ ยืนยันในคุณภาพค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @amp10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ